ถามเรื่องพี่แอนหน่อยครับผมว่าเป็นยังไงบ้างกับปีนี้เขาล้มทุกอย่างชนะทุกคนคือต้องบอกว่าการจับฉลากนี่ก็เป็นเรื่องที่อาศัยดวงนะนะครับคือคือด้วยในในงานวันนั้นเนี่ยคนที่ราศีที่ดวงดีในช่วงนั้นเนี่ยเป็นคนที่เกิดราศีตุลน,นะครับคือคือปกติในในทุกๆปีเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องดวงปีหน้าพูดถึงใครจะโชคดีมากก่อนที่จะเริ่มจับรางวัลน,นะครับ ซึ่งในงานเนี่ยคนราศีตุลเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมีอยู่สองคนนะก็คือน้องเอฟทักษอรนอนะครับแล้วก็คุณแองทางผประสมค์แต่ว่ามีเงื่อนไขเพิ่มมาอีกนิดนึ่งคือวันนั้นเนี่ยด้วยอันนี้เป็นเรื่องโหราศาสตร์นะฮะมันเป็นวันที่แบบนิ่งๆหน่อยก็ต้องบอกว่าก็เลยพูดต่อไปว่าเอ๊ะวันนี้ใครที่แบบเกิดราศีตุลแล้วพูดน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นคนที่มีโอกาสได้รางวัลน,นะครับพอจบประโยคนี้ปุ๊บจัก น้องอ้ําที่พ,พูดอยู่เนี่ยหยุดพูดทันทีปิดวาจานะครับแต่ตัวเองไม่ได้อยู่ในพิจิกอ่าไม่ได้ไม่ได้ราศีตุลน,นะครับก็คือปกติเนี่ยเวลาเวลามางานหรือแม้กระทั่งงาน,นอื่นนะครับก็แอปทัางสอ,อนก็จะเป็นคนที่พูดน้อยไม่ใช่พูดน้อยเดียวด้วยพูดช้าด้วยนะครับคือจะจะจะน้อยและช้าที่สุดนะครับแต่ว่าในงานวันนั้นเนี่ยก็ก็แปลกนะที่ที่คุณแอนเนี่ยพูดน้อยกว่าน้อยกว่าน้องแอฟก็ไม่คิดว่า เขาจะได้รางวัลนะแต่แต่สุดท้ายพอจับฉลากออกมาปุ๊บเนี่ยปรากวว่าคนที่ได้ที่หนึ่งได้รางวัลใหญ่ที่สุดในปีนี้ก็เป็นคุณแอนทองผสมไปครับแอปอาจจะได้รางวัลที่ดีติดตัวอยู่แล้วเขาเอารางวัลมาด้วยใช่ใช่คือคือตอนแรกเนี่ยคนคนสุดท้ายที่ท่านเห็นในคลิปฮะก็จะมีคุณแอนกับนนกุล นะครับแล้วมันก็จะมีรางวัลมันเป็นจริงร้อยจริงล้านมันก็มีซองหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็อีกอันหล้านหนึ่งนะครับแล้วแล้วล,ว,ลวคุณแอนก็กำกำลังจะไปจับผมเขจะไปแตะคือแตะแล้วมันเป็นของเรานะครับแต่น้องนอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินน, <c oughs> น้องนอนก็ถือถือเป็นการ์ดแต่งเลยนะครับนะค, <c oughs> คืออถ,อถือเลยนะฮะก็ได้เป็นเจ้าของทันทีนะฮะก็ได้ได้ไปร้อยหนึ่งพี่ช้างงงไหมกับการที่อยู่ดีพี่แอนเนี่ยเพราะปกติพี่แอนจะเป็นคนที่แบบว่า ใช่ใช่คือคือคือปกติเราเราก็เจอกันมาหลายปีแล้วนะครับในในงานปีใหม่ที่ที่บ้านของคุณแป้งเนี่ยนะครับแต่ว่าครั้งเนี้ยเขาเงียบเงียบผิดปกติเขาเงียบเงียบก่อนที่จะพูดไม่เหมือนอ้ำนะำคืออ้ำก่อนพูดเนี่ยพูดอหวัวพูดทั้งงานเลยนะครับแต่ว่าพอบอกว่าให้เงียบปุ๊บเนี่ยปิดวาจาทันทีนะครับแต่ว่าคุณแอนเนี่ย,ยเขาเข,เ,ขเขาขืมขื่มเงียเมเพราะอาจอาจจะเดินทางหรือว่าช่วงนี้งานเยอะอะไรแบบนี้อาจจะเหนื่อยในขณะที่แอปซึ่ง พึ่งหายป่วยเนี่ยจริงๆควรจะควรจะเงียบกว่าอ่าแต่ครั้งนี้มีร้องเพลงคู่ด้วยอ่าอย่างว่าคนมีความสุขนะเขาก็พูดเยอะเป็นธรรมดาที่เราให้เขาไปเมื่อปีที่แล้วของพี่แอนมันเห็นผลปปีนี้มันผมเห็นผลดีเลยมากเลยเห็นผลไปเห็นผลไปปีหนึ่งครับแต่ผมว่าของเหล่านี้ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องความสนุกสนานนะแล้วก็เป็นเป็นของขวัญที่ที่ที่ทางคุณแป้งเขาเมตตานะก็มอบให้คือไม่ได้ คงจริงๆใครได้ก็เหมือนกันเพราะว่าก่อนจะไปถึงรอบนั้นนะ่ยก่อนที่ก่อนจะถึงรอบชิงเนี่ยรอบรองเนี่ยเป็นผมกับกับคุณแอน uh oh. ก็คือจับว่าใครจะได้เข้ารอบชิงซึ่ง,ซ,งซึ่งเราเป็นหมอดูเนี่ยเราไม่ค่อยมีดวงหรอกเราดูดวงให้คนอื่นได้แต่ว่าดวงเราไม่ค่อยมีก็บอกคุณแอนว่าผมน่าจะไม่ได้หรอกคือผมเลือกเนี่ยเชื่อว่าอีกกล่องหนึ่งก็น่าจะเป็นของของคุณแอนแล้วก็เป็นของของคุณแอนเขาจริงๆอ่า คงคงต้องคือผมไม่ได้ห่วงเรื่องเงินล้านเท่าไหร่ผมห่วงเรื่องคําสัญญาที่บอกกันไว้ว่าคือพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอบอกว่าเนี่ยปีนี้เนี่ยอ้ําจะต้องขอสองสิทธิ์<อ>เพราะว่าจะมีคนมานั่งด้วย<อ>นะแล้วผมก็บอกไปด้วยนะอ้าําก็ควรจะมีได้แล้วนะครับนะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่อ้ําทำก็คืออ้ําไม่ออกจากบ้านเลยอนนเ,ลเออมันวันเจอแต่ไรเดอร์ วันเจอจรเดอร์กับผู้รับเหมาที่มาซ่อมบ้านนะครับก็ยังเป็นสิทธิเดียวอยู่แต่อ้ําก็ย้ําในงานว่าปีหน้านะครับก็น่าจะต้องมีคนมาแล้วก็ตามดวงเนี่ยปีหน้าก็เป็นปีที่ดีมากไม่ใช่รถไฟขบวนสุดท้ายนะเป็นรถไฟความเร็วสูงเลยอนะครับหือว่าเข้าสชาชลาพุกก็แบบเป็นรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับก็ทายไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่เกิดก็โทษอ้อํา,าแหละไม่เอาผมว่าแต่ละแต่ละคนก็มีนโยบายเรื่องความรักไม่เหมือนกันบางคนก็รู้สึกว่าอยู่กับเพื่อนอยู่คนเดียวแล้วก็มีความสุขแต่คนๆที่ดวงจะสละโสดเนี่ยมันเหมือนกับมันมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าเราจะคว้าโอกาสนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราจะเลือกอยู่จากบ้านแล้วก็เลี้ยงหมายอย่างเดียววันๆเจอแต่ไรเดอร์ หรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ถ้าเกิดใน,ในเชิงดวงเนี่ยกลุ่มราศีปีหน้าเนี่ยอย่างพวกราศีพิจิกเองเนี่ยก็เป็นราศีที่ดวงดีนะครับเป็นราศีที่มีมข่าวดีทั้งเรื่องของงานเรื่องชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักด้วยก็ตามตครับดูก็คือมีสิทธิ์าโสดมีรโสดแต่ว่าเพื่อนเขาเยอะอะใครจะเข้ามาก็คง,ต,งต้องฝ่ากกำแพงกรรมการกรรมการเยอะคณะกรรมการเยอะครับ ที่เราเรล่นตดิเนอร์มาทุกปีคิดว่าตั้งอีปีหน้าจะได้ใช่ไหมครับผมว่ามีสิทธินะเพราะว่าอําก็สี่สิบกว่าแล้วนะโอเคมีสิทธิ์มีสิทธิ์เพราะว่าปีหน้าเนี่ยคือคือด้วยด้วยดวงอันนี้ในทางดวงเนี่ยด้วยราศีเขาเนี่ยก็เป็นราศีที่ที่เปิดและเหมือนเหมือนฟ้าเปิดแล้วก็โอกาสที่ดีก็มีเข้ามา อาจจะต้องออกจากบ้านด้วยคือคือความรักมันมันไม่ได้หล่นมาจากฟ้านะมันต้องออกไปเจอผู้เจอคนอะไรบ้างแล้วบางทีออกไปเจอก็เจอแต่เพื่อนๆเจอเพื่อนๆกลุ่มเดิมๆอ่ะมันไม่ได้เจอใครใหม่ๆนะผมว่าผมว่าก็ปีหน้าก็น่าจะเป็นปีที่น่าจะมีข่าวดีแล้วก็ได้สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลเพิ่มขึ้นอีกสิทธิ์หนึ่งครับ <c oughs> แนะนําไปแล้วจะนี่จะเป็นดีลีทพวกแอปช้อปปิ้งออนไลน์เลยให้หมดแล้ว จะได้ไม่ต้องซื้อของเ,เออจะได้ไม่ต้องซื้อของอยู่บ้านจะได้ออกไปข้างนอกบ้างจะเป็นลบแอคเคาท์ออกให้หมดแล้วเนี่ยครับรใช่ใช่ <ๆ S 2> จริงๆก็คงคงเป็นข่าวดีเรื่องงาน,นถ้าอันนี้พูดเป็นราศีได้นะครับคืออย่างอย่างกลุ่มราศีตุลเนี่ยก็ก็เป็นราศีที่เรื่องงานก็มีความก้าวหน้านะครับคือราศีตุลเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีแห่งชื่อเสียงความปัง นะครับโชคจากเรื่องของทางไกลหรือว่าต่างประเทศก็ถือถือว่าเป็นเป็นราศีที่ดวงดีเรื่องหนึง่งแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนและครับบางคนเขาเขาเลือกงานเขาอ,อาจจะไม่ได้เรื่องอื่นว่าจะเบาลงอ่ามันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นอยากจะโฟกัสหรือว่ามีมีเป้าหมายชีวิตในปีหน้ายัางไรรง,ไง,ไง,ไงด,ด้วยครับแลอย่างไหนอยากเปีแอปหมอเช้าก็ดูพื้นฐานพี่แอปเเป็นยังไงเพราะว่าหลายคนอยากเป็นพี่แอปอ๋อสมบูรณ์ทุกอย่างเขาก็แอปว่าพื้นฐานดวงเป็นคนดีเ <c oughs> ลยนะครับอ๋อ ตอนนั้นไปร้องเพลงก็ต้องบอกนักดนตรีให้เล่นช้าลง,ลงปเป็นเวอร์ชั่นที่ช้าจุดเท่าที่เคยฟังมา <c oughs> <c oughs> แล้วไม่จริงจริงจริงๆน้องแอปก็รู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้วนะคือคือก็คืออาจจะไม่ต้องดูดวงหรอกแต่เาขาผมว่าเขาก็เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนเป็นคนที่เรียกว่าให้ให้ความจริงใจกับคนรอบข้างนะคือคือไม่ใช่เฉพาะ ตัวเราอย่างเดียวนะผมก็เห็นเขาก็ดูแลครอบครัวดูแลทีมงานดูแลคนรอบตัวได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็พื้นฐานดวงนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่ชีวิตก็ทุ่มเทนะเวลารักใครเขาก็จะเต็มที่เต็มร้อยแล้วก็ดูแลเทคแคร์แบบได้เป็นอย่างดีใครใครได้แอปไปเป็นคู่เป็นแฟนก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากนะครับชใช่ ดวงนี้เรื่องงานโฟกัสเรื่องงานาชใช่อ,อ่ช่องไหนเด <c oughs> ตติ้งตกไปแล้วเนี่ย <c oughs> <c oughs> มียันอยู่หลังป้ายด้วยัน <c oughs> <c oughs> โผมูมูสุด okay. สรครับธนูใช่ไหมฮะธนูเป็นหนึ่งในสามของราศีที่ดวงดีในปีหน้านะครับ <c oughs> เบอร์เบอร์หนึ่งในปีหน้าเนี่ยเอ,เอาเอาเอาเบอร์เอาเบรรอร์สามก่อน นะเบ,เบอร์สามที่ผมชอบเนี่ยก็คือราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภเป็นราศีที่ดีเรื่องการเงินนะครับนิ่งเลยไม่มีใครเกิดราศีนี้เลยเป็นราศีท,ที่ที่การเงิน well. การเงินดีมากนะครับถ้าเรื่องของความรักเนี่ยจะเป็นราศีธนู <S <S นะครับอ่าราศีธนูธนูเนี่ยเป็นราศีที่ดวงดวงความรักดีดวงเรื่องงานดีมากมีคนเขาจะเป็นแลเป็นราศีที่ ผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือแล้วก็เบอร์หนึ่งที่ดีสุดของปี2018เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ15ม,มิถุนาถึง16กรกฎาคมนะครับเมถุนนี่เป็น Number 1ของปีหน้าได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาบนะครับคิดแล้วก็ตั้งใจแล้วไว้เนี่ยก็จะมีสิ่งใหม่ๆที่ได้เข้ามาในปีหน้าด้วยครับและสมราศีที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรับเคเคยย้ายงดาวเดิอย่าเงี้ยจริงๆที่ที่ต้องเตือนเนี่ยนะครับ คือคือต้องบอกก่อนว่าดวงมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับเราไม่มาทายเอายอดวิวนะคือแบบ12ราศีรวยหมดดีที่สุดในรอบ12ปีทุกอันไม่เอานะคือที่ต้องเตือนอ่ะอย่างแรกคือเอาราศีสิงห์ก่อนนะครับคือราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นราศีที่พระเสาร์เข้าพระราหูมีผลอะไรเงี้ยแลวดวงดาวมันค่อนข้างจะแรงนิดนึงอันนี้ก็ต้องระวังในในเชิงของเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนี่ต้องระวังอันที่2ก็คือราศีกันนะครับราศีกันเนี่ย เป็นราศีที่ภาระเยอะงานหนักมากนะครับแต่ว่าคนที่ทําอาชีพอิสระก็จะดีนะก็เหมือนกับคุณจะมีโอกาสคขายดีแหละแต่ว่าคนที่ทํางานประจำอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็ที่ต้องเตือนมากสุดก็คือราศีมีนนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยปีหน้าดาวเสาร์จะย้ายปี68เป็นปีที่ดาวเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายเข้าที่ราศีมีนโดยตรงนะครับดังนั้นเรื่องสําคัญที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องของสุขภาพนะครับก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพ อันนี้อาจจะใช้ดวงไม่ได้อย่างเดียวค,คือคงต้องดูแลด้วยจากตัวเราเองด้วยนะครับก็เป็นสามราศีที่มันทําบุญดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้มากิ่งขึ้นด้วยครับคือผมว่าต,ต้องเยอะกว่านี้นะ<ม>เพราะว่าต้องต้องเยอะกว่านี้นะครับคือเพราะว่าอย่างที่บอกปี68เนี่ยมันไม่เหมือน67อย่างหนึ่งคือเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยดวงดาวเปลี่ยนเยอะมากจริงมันเปลี่ยนพร้อมๆกันในเดือนเดียวนะก็คือ พระเสารย้ายราศีพระราหูย้ายราศีดาวพฤหัสย้ายราศีคือปกติอีเวนต์พวกนี้มันจะกระจายกันบางทีกับต้นปีบ้างบางทีก็แต่เนี่ยมันเป็นแบบ3อีเวนต์ใหญ่มันรวมกันในเดือนเดียวกันซึ่งมันส่งผลเอฟเฟกแน่นอนแล้วก็พระราหูเนี่ยก็เป็นตัวแทนของวงการบันเทิงเวลาเราพูดถึงคําว่าวงการบันเทิงเนี่ยก็จะมีดวงดาวที่เป็นตัวแทนก็นนคือพระราหูนะครับซ,ซึ่งพระราหูเนี่ยก็จะมีการ ขยับแล้วก็ส่องแสงที่สว่างในทางดวงมากในปีหน้านั้นับก็ฝากจับตามองในปีหน้านะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้เกิดที่พฤษภพาคมอาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาอะไรแบบนี้แล้วนะครับก็ใครที่ที่ชอบเรื่องข่าวบันเทิงอะไรอย่างนี้ผมว่าปีหน้าก็จะจะ,จะคึกคักอ่า <c oughs> ตื่นเต้นกว่าปีนี้ตื่นเต้นกว่าปีนี้ตื่นเต้นกว่าปีนี้ ตื่นเต้นกับปีนี้เรื่องเรื่องดีๆก็ไม่ค่อยเป็นข่าวอยู่แต่ว่าครึ่งปีแรกก็คือหนักแต่เริ่มครึ่งปีแรกก็จะอ่าใช้คำว่าครึ่งปีแรกได้อ่าใช้คำว่าครึ่งปีแรกก็เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะครับครับผมผมว่าแรงกว่านะมันแรงขึ้นเพราะตุลาตุลาที่ผ่านมาเนี่ยกันยาตุลาเนี่ยมันเป็นเรื่องของดาวอังคารซึ่งไม่ค่อยมีพลังมันหมายถึงเรื่องของการมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีแต่ว่า ช่วงเมษาพฤษภาของปีหน้าเนี่ยมันทั้งเรื่องไม่ใช่แค่คดีความและมันทั้งเรื่องอุบัติเหตุการสูญเสียหรืออะไรเงี้ยคือมันมีมันมีเรื่องที่ที่แรงกว่านั้นอ่าไม่ฮะในในในเมษาพฤษภาปีหน้าหมอช้างสื่ออะไรคำว่าปีนี้อะไรที่ไม่ได้เห็นในการบัมเถิงก็ได้เห็นปีหน้ามันจะเป็นอย่างอื่นว่ามันมากผมว่าปีปีหน้าเป็นเป็นขั้นกว่าอ่าอะไรที่ที่ไม่เคยเห็นมันมันก็จะเป็นเป็นขั้นกว่าใน ในใน,ในปีหน้า่ามีการบอกให้เตรียมตัวกันยังไงบ้างหรือว่าถ้าต้องแนะนำคือจริงคือจริงๆผมก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือดวงมันก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะคือพอรู้ว่าอะไรแรงก็ทําให้มันถูกต้องอะ่ะคือผมว่าใช้ชีวิตให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็คงไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ในในทางการทําบุญก็เป็นเรื่องที่สําคัญนะครับในช่วงจะใกล้ปีใหม่เนี่ยก็อยากจะแนะนำนะค่ะัใครที่แบบอยากจะสวดบนข้ามปีผมว่าหลายๆวัดก็ มีการจัดกันนะครับโบราณก็มีความเชื่อว่าปีใหม่เนี่ยเราเราเริ่มด้วยหลักชัยของชีวิตนะฮะก็คือการไปขอพอรกับศาลหลักเมืองนะครับซึ่งศาลหลักเมืองก็ในหลายๆจังหวัดก็มีศาลหลักเมืองอยู่นะครับเราก็ไปไปขอพอรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแล้วก็สําคัญสุดก็คือการทําบุญเรื่องของความกตัญญูนะครับคนเราเนี่ยบางทีไปทําบุญไหว้พระก้าวัดแต่ว่าบุปผาลีไม่เคยดูแลเลยเนี่ยนะอันนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์นะก,ก็เริ่มต้นด้วยบุญจัก ที่บ้านของเรานะครับดูแลคนใกล้ชิดคนรอบตัวแล้วก็ออกไปสแสวงหาเติมสิ่งดีๆให้กับเราเพื่อจะได้มีแรงสู้ในปีหน้านะครับแล้วก็ในปีหน้ารับรองว่าคอนเทนต์สายมูเนี่ยมาแรงแล้วก็จัดเต็มแน่นอนครับขอบคุณค่ะข,ขอบคุณค่ะ